การ์ตูนชุดพระพุทธศาสนา แนวมนุษยนิยม เข้าใจว่า คุณไม่กล้าพูด นิทานธรรมวันนี้เรื่อง คำโกหก เหมือนอ่างสกปรก ราหุลเป็นเณรรูปแรกในพุทธศาสนา ตอนบวชอายุแค่ 15-16 ปี ราหุลที่เราเพิ่งพูดไป เธอเข้าใจไหม ไม่ค่อยเข้าใจครับ จึงเข้าไม่ถึงธรรมเท่าไหร่นะ แต่เขานิสัยอ่อนโยน ความประพฤติเรียบร้อย ข้อเสียข้อเดียวก็คือ เรียนถามว่าพวกท่านมาหาใครหรือ พวกเขาเป็นขุนนางในวัง มารับคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์อยู่ที่เวฬุวันวิหารอ้อ ไป เณรน้อยขอบใจมากนะ ฮ่าฮ่า พระพุทธองค์อยู่ไหน พระพุทธองค์อยู่ที่ไหน หลังจากพระพุทธองค์ทรงทราบว่าราหุลแกล้งคน น้ำในอ่างนี้ดื่มได้ไหม ราหุล น้ำล้างเท้าดื่มไม่ได้พระเจ้าข้า ราหุลใจของเธอสกปรกเหมือนน้ำในอ่างนี้ เดิมน้ำก็สะอาดดี พอล้างเท้าแล้วก็กลายเป็นน้ำสกปรก ก็เหมือนกับเธอที่เป็นหลานกษัตริย์ ทิ้งยศศักดิ์สมบัติมาบวชเป็นเณร แต่เธอไม่ตั้งใจปฏิบัติธรรม ไม่ทำให้กายใจสะอาด พูดเล่นหลอกคนทั้งวัน เหมือนน้ำสะอาดที่กลับมีสิ่งสกปรก ราหุลเอาน้ำไปเททิ้ง พระเจ้าข้าพระพุทธองค์ ราหุลใช้อ่างนี้ใส่ข้าวกินได้ไหม อะไรนะ ไม่ได้พระเจ้าข้า ในอ่างมีคราบสกปรก เธอก็เหมือนอ่างนี้ แม้จะเป็นเณรผู้บริสุทธิ์สะอาด แต่ไม่ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ไม่ทำกายวาจาใจให้สะอาด ในใจเต็มไปด้วยคราบสกปรก พืชพันธุ์แห่งธรรม มะจะใส่ลงไปในจิตของเธอได้อย่างไร เธอกลัวอ่างนี้เสียหรือ ไม่พระเจ้าข้า อ่างหยาบนี่เสียก็ไม่เป็นไร ราหุล เธอออกบวชเป็นเณร ไม่รู้จักสำรวมตน ชอบโกหก แกล้งคน ก็เหมือนกับอ่างนี้ ไม่เป็นที่รักถนอมของคนอื่น ไม่มีใครเคารพเธอ เชื่อถือเธอ ราหุลได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์ ก็เลิกนิสัยซุกซนเหมือนก่อน เคร่งครัดวินัย ตั้งใจปฏิบัติ ไม่โกหกเป็นหนึ่งในศีลห้าข้อของพุทธศาสนา เพราะคำพูดที่ไม่สะอาดทำให้ใจไม่สะอาด คำวาจาที่สกปรกจะทำให้ปัญญาของเราแปดเปื้อนไปด้วย ต้องระมัดระวัง การพูดจา จบการบรรยายนิทานธรรม สาธุ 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 อนุโมทามิ